สวัสดีค่ะทุกคนมาจากวันนี้ภูมิใจนำเสนอ ตำขาไก่ตีนไก่พี่น้องค่อยแกะได้แค่นี้แหละ <laughs> ทุกคนความสามารถค่อยได้เท่านี้จริงๆไม่ได้ใช้เบกกิ้งโซดาอะไรใดๆทั้งนั้นนะจ๊ะคือว่าค่อยต้มตีนไก่ไปแล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นแล้วก็เอามาแกะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะแม่ตำใส่ขนมเส้นจ้า อืม เสิร์นแซ่บ ขนมเส้นก่อนเลยคำแรก อืม บาท อย่าไปคิดลึกเด้อพี่น้องเด้อ คอยไม่ได้คิดลึกจริงไม่ได้เจ้าอะไรคิดลึกกว่านี้ <laughs> มาทุกคน คำใหญ่แท้มันมื่นเนี่ยมันมื่นอ่ะมันลื่นอ่ะ โอ้แต่แม่เป็นของกินของเล่นเนาะกูบัดนี้มามาจ้ะ อืม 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 กำละสิบบาทงามมาก อืม อืม เมื่อกี้เกียร์ก็งาม อืม ครั้งแรก ครั้งแรกที่แกะขาไก่เองทุกคน ตีนไก่ คิ้วค่อยจะเป็นแบบเกิงเดิงหนึ่งพี่น้อง <laughs> จ้า อืม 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 ทุกคน ลงมือกินแล้วลืม อืม ของแซ่บดิเนี่ยพี่น้องเม็ดบักกะทินเนี่ยมาจ้ะอืมกินไปแล้วจนลืมโรยเม็ดบักกะทินไหมพี่น้อง มาจ้ะ อืม คือมันดีตรงที่ว่า มันไม่ต้องมาแห้งกระดูกไงมันกินได้เบิดเลยพี่น้อง อืม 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 อืมผักชีลาว อืม อืม ขออภัยน้ำมันย้อย อืม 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 รสชาติกับเปรี้ยวๆจักหน่อย แต่ก็ไม่เปรี้ยวมาก อืม อืม มีหอยดองด้วย อืม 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 ปลูกเอง ลูกแรกของต้น